สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับ เทคนิคดีๆนะครับ เกี่ยวกับ เขียงเรานะครับ เขียงเป็นลักษณะแผ่นกระดานแบบนี้นะครับเขาก็จะมี น้ำหนักเบานะครับ ก็ทำให้เวลาเรา หั่นเนื้อหั่นหมู หรือหั่นผัก เขาก็จะขยับ ได้ง่ายครับ ขยับแบบนี้นะครับ ก็ เป็นการสร้าง ความรำคาญให้เรานะครับบางครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เขียงลักษณะนี้ จะไม่เหมือนเขียงของคน สมัยก่อนนะครับ ก็จะใช้ เป็นต้นไม้นะครับ เอามาเลื่อยแล้วก็ทำเป็นเขียงแบบกลมๆเลยนะครับ ก็ลักษณะนี้นะครับ เราหั่นนะครับ เดี๋ยวเราหั่นนะเขาก็จะ หรือเขาก็จะเลื่อน อย่างนี้นะครับ ก็จะ เลื่อนแบบ ไปทั่วทิศทั่วทางเลยนะครับ ครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็เทคนิคเราก็ มีง่ายๆนะครับ ก็จะใช้อุปกรณ์นี่เลยครับ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับ ก็จะเป็นยางนะครับ เป็นยางรัดของเราเนี่ยครับ ยางวงนะครับ เราจะใช้ด้วยกันสองเส้นนะครับ หรือสองวงนะครับ ไปดูวิธีทำกันนะครับ ก็ วิธีทำนะครับ เราก็จะ ทำการรัดหัวเลยนะครับ นี่รัดที่หัวขอบ เขียงนะครับ ด้านนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เราจะรัดทั้งสองด้านนะครับ นี่ครับ เราก็จะรัดลักษณะนี้นะครับ เรารัดลักษณะนี้นะครับ เราก็สังเกตนะครับ อันนี้คือโฟกัสตรงนี้เลยนะครับ เราอย่าไปวาง ไว้แนวนี้นะครับ พอวางแนวนี้ยังไงเขาก็เลื่อนอยู่ดีนะครับ ก็จะเป็นยาง ตัวนี้ก็เป็นตัวลื่นไหลหรือและเป็นล้อให้เขาเลยครับคือ ยิ่งทำให้ลื่นไหลนะครับถ้าเราวางไว้ลักษณะนี้หรือแนวนี้นะครับ ที่ถูกต้องคือต้องวางแนวนี้นะครับ ให้ยางรัดมาอยู่แนวนี้นะครับ แบบนี้นะครับเขาจะแน่นหนานะครับเหมือน ติดกาวไว้เลยนะครับก็จะเป็นเทคนิค ที่ ง่ายๆนะครับแต่ว่าถ้าเราวาง ไม่ตรงแนวเขานะครับเขาจะเลื่อนไหลนะครับต้องวางลักษณะนี้นะครับเขาถึงจะไม่เลื่อนนะครับ แบบนี้นะครับ จะหั่นมะเขือให้ดูนะครับก็หั่นได้สบายนะครับ นี่จะกดแน่นยังไงนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเทคนิค ง่ายๆนะครับ แต่ว่าใช้งานได้จริงแล้วก็ หลายๆคนอาจจะคาดไม่ถึงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ